It's so hot.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากแพร่มนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในวงการบันเทิงญี่ปุ่น เธอเป็นทั้งนักแสดง นักร้อง และเซเลบริตี้ที่มีแฟนคลับมากมายทั่วโลก วันนี้เราจะพูดถึงประวัติและเส้นทางชีวิตของ Sora Aoi
อ๋อผมชอบเลยรู้เลย
มึงทำหน้ากูหลุดเพราะมึงทำหน้าอย่างเงี้ยไอเตอร์ เอา Sora Aoi นะครับ เป็นนักแสดงที่มีเอกลักษณ์ และเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ตามมาดูกันครับ
Yeah, let's go.
Sora Aoi ก็เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนปี 1983 ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เธอใช้ชื่อจริงว่า Aoi Sora ซึ่งในภาษาญี่ปุ่น aoi หมายถึงสีฟ้า และโซระหมายถึงท้องฟ้า ฟังแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนชื่อที่เหมาะสมกับคนที่มีท่าทีอบอุ่น และเต็มไปด้วยเสน่ห์ใช่ไหมล่ะครับ
It's so hot. Let's go swimming.
ในช่วงวัยรุ่น Sora Aoi มีความฝันที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิง แต่ไม่ได้เริ่มจากการเป็นนักแสดงในภาพยนตร์ที่เรารู้จักกันในตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะโด่งดังในวงการหนัง ครอบครัวของเธอก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เธออยากทำงานในวงการบันเทิง เพราะเชื่อว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับเด็กสาวๆที่มีอนาคต แต่สุดท้าย Sora Aoi ก็ไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มต้นในวงการบันเทิงในช่วงปลายวัยรุ่น โดยการเข้าร่วมกับค่ายผลิตภาพยนตร์ AV ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักในระดับประเทศ
絶対内緒にしといてください。おじさま、お願いしますわ。
Sora Aoi เริ่มต้นอาชีพในวงการ AV ในปี 2002 เมื่อเธออายุได้ 18 ปี และเธอก็กลายเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ด้วยรูปลักษณ์ที่สดใส และความสามารถในการแสดงที่ไม่ธรรมดา จากนั้นไม่นาน Sora Aoi ก็มีผลงานทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในดารานำในวงการ AV ญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนยกย่องว่าเธอเป็นไอคอนของวงการนี้เลย หลังจากนั้น Sora Aoi ก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางไปสู่การแสดงในภาพยนตร์และซีรีส์ ซึ่งเธอได้พิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่แค่คนที่มีชื่อเสียงจากวงการ AV เท่านั้น แต่เธอยังมีความสามารถในการแสดงที่หลากหลายด้วยนะครับ ด้วยการแสดงภาพยนตร์หลายเรื่องที่ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์และแฟนๆ ขอบอกว่าเธอเคยเล่นภาพยนตร์ในไทยด้วยนะ อย่างเรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น แล้วก็ I Fine Thank You Love You
青い。
R O E
青い。
Aoi.
うん、はい。 Because sex is my life. Oh yes.
Sora Aoi ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในวงการภาพยนตร์หรือ AV เท่านั้น เธอได้ลองทำงานในหลาย ๆ ด้าน รวมถึงการร้องเพลง และการทำกิจกรรมต่าง ๆ ซึ่งทำให้เธอได้รับความนิยม และฐานแฟนคลับที่กว้างขวางขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกอัลบั้มเพลง หรือการร่วมงานในรายการทีวีทำให้ภาพลักษณ์ของเธอเปลี่ยนไปจากนักแสดง AV สู่คนเป็นที่รักในวงการบันเทิงญี่ปุ่นโดยทั่วไป
人の前に立つことがタイでは初めてなので、すごく緊張しますけど楽しいです。はい、そうですね、4年前に映画に出させていただいて、知ってる方が多いかと思うんですけど、本当にこうしてファンの方の前に立てることすごく嬉しく思ってます。ありがとうございます。ขอบคุณค่ะ
ในช่วงหลัง Sora Aoi ก็ได้ตัดสินใจที่จะลดการแสดงในหนัง AV และเริ่มหันมาโฟกัสการทำงานในวงการบันเทิงในรูปแบบอื่นๆ เธอยังคงมีบทบาทสำคัญในวงการ และยังคงได้รับการยอมรับจากแฟนคลับทุกวัย เพราะ Sora Aoi ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าในฐานะนักแสดง หรือบุคคลที่มีบทบาทในวงการบันเทิง
素敵な作品に出演できて本当に嬉しいなって思いました。本当にありがとうございました。
ไม่เพียงแต่ความสำเร็จในอาชีพเท่านั้นนะ Sora Aoi ก็ยังได้รับรางวัลมากมายหลายเวที ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสามารถและความตั้งใจทำงานของเธอ ซึ่งในฐานะนักแสดงและเซเลบริตี้ เธอถือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่อยากทำตามความฝันของตัวเอง และทั้งหมดนี้ครับก็คือประวัติของ Sora Aoi จากเด็กสาวที่มีความฝันกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่โด่งดัง และมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงญี่ปุ่น เธอเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำตามความฝัน และการเปลี่ยนแปลงที่สามารถทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้น หากทุกคนชอบเรื่องราวของ Sora Aoi อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอยากแพร่มของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ในอนาคต ขอบคุณที่ทุกคนรับชมมาถึงตรงนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าช่องอยากแพร่มจะเอาอะไรมานำเสนอทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ
ありがとうございました。
Thank you.
Thank you.
แหม่ไอเตอร์ หน้ามึงนี่ <laughs> กุ้มกิ่มยิ้มตลอดเวลาตั้งแต่กูเริ่มคลิปยันปิดคลิปเลยนะ
ผมติดตามอยู่ตลอดเมื่อก่อนนะ
<laughs> มึงเรียกเขาว่าอะไร
อาจารย์
<laughs>
คนโปรดด้วยวันเนี้ย
ไหว้ครูทุกปี
โอ้โหว่าจนเมื่อยมือ
<laughs>